ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เคนดงนาหว้าอยู่ที่วัดชัยมงคลหมู่ที่สิบห้าบ้านดอนธงชัยตำบลสว่างอำเภอสว่างจังหวัดสกลนครนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเคนดงนาหว้าสิพาท่านมาสำรวจ มาเบิงนะครับแหล่งโบราณคดี วัฒนธรรมบ้านเชียงนะครับที่วัดชัยมงคล ที่จังหวัดสกลนครนะครับ ครับนี่ก็เป็นบริเวณทางเข้าของวัดเพิ่นนะครับเดี๋ยว อีกจักหน่อยนะครับเคนดงนาหว้าสิพาท่านเข้าไปเบิ่งด้านในนะครับ ซึ่งทางเข้าที่ท่านเห็นนี่ก็เป็น สถานที่นะครับขุดค้นแหล่งโบราณคดีวัฒนธรรมบ้านเชียง ที่บ้านดอนธงชัยนะครับ ตำบลสว่างอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ ครับ สายมือท่านผู้ชมนะครับ ก็สิเป็นแหล่งขุดค้นวัฒนธรรมแห่งโบราณคดีบ้านเชียงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปเบิ่งเด้อครับ ครับแหล่งโบราณคดีบ้านดอนธงชัยนะครับ ก็เป็นวัฒนธรรมเดียวกันกับบ้านเชียงนะครับ ครับวัฒนธรรมบ้านเชียงนี่ก็เป็นชื่อเรียกโบราณคดีที่พบภาชนะดินเผาประเภทเขียนลายด้วยสีแดง ซึ่งพบเป็นครั้งแรกที่บ้านเชียงนะครับอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับในปีพศสองห้าศูนย์สาม การขุดค้นทางโบราณคดีครั้งแรกในพศสองห้าหนึ่งศูนย์พบหลักฐานการ อยู่อาศัยของมนุษย์อย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ ห้าพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ปีมาแล้วนะครับซึ่งสามารถจัดจำแนกรูปแบบต่างๆตามแบบวัฒนธรรมบ้านเชียงได้สามยุคคือนะครับ ยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับผม กะบ้านดอนธงชัยนี่ก็เป็น วัฒนธรรมนะครับ แหล่งโบราณคดี คล้ายๆกับบ้านเชียงนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปเบิ่ง แหล่งขุดค้นด้านในนะครับ ครับดังที่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะครับก็เป็น เป็นหลุมนะครับ หลุมขนาดลึกครับซึ่ง ที่ตรงนี้ก็ตั้งอยู่ที่ บริเวณวัดชัยมงคลนะครับ บ้านดอนธงชัยนะครับก็เป็นแหล่งวัฒนธรรมเดียวกันกับบ้านเชียงนะครับอายุก็ พอๆกันนั่นแหละครับซึ่ง ที่ท่านเห็นนี่ครับ การขุดขุดพนขุดค้นนะครับของ กรมศิลปากรนะครับซึ่งเพิ่นมา สำรวจไว้นะครับ แหล่งโบราณคดีบ้านดอนธงชัยนะครับวัฒนธรรมบ้านเชียงนะครับวัฒนธรรมบ้านเชียงนะครับ เป็นชื่อเรียกแหล่งโบราณคดีพบภาชนะดินเผาประเภทเขียนลายด้วยสีแดงนะครับ ซึ่งพบเป็นครั้งแรกที่บ้านเชียงอำเภอหนองหานนะครับ ภาชนะดินเผานะครับ ในยุควัฒนธรรมบ้านเชียงยุคต้นนะครับ ภาชนะดินเผาในวัฒนธรรมบ้านเชียงยุคกลางครับ ภาชนะดินเผาในวัฒนธรรมบ้านเชียงยุคปลายนะครับ จะสีแตกต่างกันแต่ละยุคนะครับแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับ ดังที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็ เป็น แหล่งวัฒนธรรมโบราณคดีบ้านดอนธงชัยนะครับ ครับบริเวณตรงจุดนี้ก็อยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินนะครับ จังหวัดสกลนคร ครับสวัสดีครับ ทุกทุกท่านนะครับแฟนๆชาว YouTube นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเคนดงนาหว้าอยู่ที่ บ้านดอนธงชัยอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับก็คือแหล่งโบราณคดี ถูกพบโดยนายศรีพรหมนะครับวิชิตวรสารนะครับอดีต สมาชิก สภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครนะครับกรมศิลปากรนะครับได้ทำการขุด ทางโบราณคดีในพศสองห้าสามเจ็ด ถึงพศสองห้าสี่ศูนย์ พบหลักฐานโครงกระดูกมนุษย์และโบราณวัตถุจำนวนมาก ครับที่ผมอยู่นี่คือบริเวณวัดบ้านดอนธงชัยวัดชัยมงคลนะครับ ครับเป็นแหล่ง โบราณคดีบ้านดอนธงชัยนะครับ ครับ แหล่งโบราณคดีบ้านดอนธงชัยอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ เดี๋ยวพาผมจะพาทุกท่านไป สำรวจตรวจสอบนะครับ แหล่ง ยุคคนโบราณนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็เป็น แหล่งโบราณคล้ายๆกับบ้านเชียงจังหวัดอุดรนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ติดต่อกันนะครับ ครับ บ้านดอนธงชัยนี่ครับก็เป็นแหล่งโบราณคดีคล้ายๆบ้านเชียงนะครับ สิมีพวกไหพวก ลาย คล้ายๆกันเลยนะครับ ครับแหล่งโบราณคดีบ้านดอนธงชัยนะครับตั้งอยู่เขตวัดชัยมงคลหมู่สิบห้าตำบลสว่างแดนดิน อำเภอสว่างจังหวัดสกลนครนะครับ ตั้งอยู่ห่างจากอำเภอสว่างแดนดินมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือราวสองกิโลเมตรนะครับ ครับนี่คือแผนแผนผังแผนที่ของวัดชัยมงคลนะครับ ครับนี่เป็นการขุดค้นทางโบราณคดีบ้านดอนธงชัยนะครับ ครับที่ท่านเห็นนี่เป็นการขุดขุดค้นนะครับซึ่งเป็น โครงกระดูกมนุษย์ครับในยุค ในยุคอดีตนะครับ นี่คือโครงกระดูกมนุษย์เพศชายนะครับอายุก็ประมาณ สามสิบสามถึงสี่สิบห้า ปีนะครับอยู่ในลักษณะนอนหงายเหยียดยาวหัน ศีรษะไปทางทิศตะวันออกกระดูกของลำตัวด้านซ้ายหายไปนะครับ ในบริเวณใกล้เคียงพบกระดูกแขนมีกำไลสำริดรวมอยู่สี่วงนะครับ ครับขออนุญาตเจ้าที่เจ้าฐานนะครับ ครับมีกำไลสำริดอยู่ในแขนของเพิ่นนะครับ การในยุคนั้นก็เพิ่นก็ มีการฝัง ดังที่ท่านเห็นนี่ครับ ก็สิเป็นมนุษย์ยุคโบราณ สมัย เดียวกันกับ บ้านเชียงนะครับ ครับนี่คือจุดแรกนะครับที่ผมพาท่านมาเบิ่งต่อไปเป็นจุดที่สองนะครับ ครับจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ว่า พบหลักฐานพิธีกรรมเกี่ยวกับศพสมัยสำริดนะครับที่อาจมีในถึงการ แสดงถึงบทบาทหน้าที่ หรืออาชีพของผู้ตายโดยพิจารณาจากประเภทของ สิ่งอุทิศให้ได้แก่อาวุธในการล่าสัตว์และเครื่องประดับเครื่องรางจากฟันสัตว์ป่าดังเช่นหลักฐานการฝังศพหมายเลขหนึ่ง พบที่ระดับความลึกประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรจากผิวดินพบเฉพาะส่วนบนของลำตัว โครงกระดูกเพศชายอายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไป อยู่ในลักษณะนอนหงายเหยียดยาวนะครับ ครับ การฝังศพหมายเลขหนึ่งนะครับ ครับนี่คือเอาอาวุธของเพิ่นนะครับ ที่เพิ่นขุดพ้อนะครับอยู่ในบริเวณตรงจุดนี้นะครับ ที่ค้นพบ โครงกระดูกมนุษย์นะครับจุดแรก ตอนนี้คือจุดที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปเบิ่งจุดที่สามนะครับ ครับจุดที่สามนี่ก็ อยู่ใน ภายในบริเวณวัด ชัยมงคลบ้านดอนธงชัยนะครับ ครับบริเวณวัดก็ร่มรื่นนะครับ ครับตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่สามนะครับมีทั้งหมดห้าจุดนะครับ นี่ก็เป็น หม้อพวกไหนะครับ ถึงฝังไว้ ในยุคอดีตนะครับ ครับอันนี้เอ่นว่าหลุมขุดคนนะครับ ที พี ครับตรงจุดนี้เอ่นว่าหลุมขุดคนนะครับ พบหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงพิธีกรรมเกี่ยวกับศพสมัยสำริด คือการตั้งใจทุบภาชนะดินเผาให้แตกแล้วนำมาวางหลุม วาง วางคลุมทับศพ การอุทิศเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องประดับที่มีสภาพสมบูรณ์ให้แก่ผู้ตายเช่นภาชนะดินเผา ใบหอกและกำไลสำริดรวมถึงประเพณีการฝังศพเด็ก ในภาชนะดินเผาขนาดใหญ่ ภาชนะดินเผารูปแบบเด่นที่พบคือ ภาชนะทรงหม้อก้นกลมปากฝาย ครับเป็นการฝังศพนะครับ และก็มีการทุบหม้อทุบไห เพื่ออุทิศ ให้กับผู้วายชนนะครับ ดังที่ท่านเห็นนี่เป็น หม้อที่แตกละเอียดครับซึ่ง ซึ่งสิว่างเลย ขุดหลุมศพแล้วก็ทับหม้อให้ ครับนี่เป็นบริเป็นบริเวณจุดที่สามนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านไปเบิ่งจุดที่สี่นะครับ ครับจุดที่สี่ของการ ครับตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่สี่นะครับจุด ซึ่งมีต้นโพขนาดใหญ่สองต้นนะครับ แต่กิ่งก้านสาขา ครับบริเวณนี้สิเป็นป่านะครับ ในบริเวณวัดดอนธงชัยนะครับสถานที่สิเป็นที่ร่มรื่นนะครับ ครับลักษณะของการ ทำศพแบบยุคโบราณนะครับที่ท่านเห็นนี่ก็ เป็นพวก หม้อพวกไหแต่ก่อนนะครับซึ่ง การทำศพในยุคโบราณนะครับเพิ่นก็ สิเอาหม้อเอาไห อุทิศให้ผู้วายชนม์หรือว่าผู้ผู้ตายไปแล้วนะครับ ครับ หลุมขุดค้น ที พี สอง นะครับ พบหลักฐานพิธีกรรมการฝังศพสมัยเหล็ก หมายเลขหนึ่ง และสมัยสำริดหมายเลขสองถึงสาม ซึ่งมีประเพณีนิยมสืบต่อกันมาดังนี้นะครับ การฝังศพหมายเลขหนึ่งพิธีกรรมการฝังศพในสมัยเหล็กนิยมการตกแต่งภาชนะดินเผาด้วย ลายเขียนสีแดงไม่นิยมลายขูด ไม่นิยมลายขูดเขียนร่วมกับเขียนสีแดงเหมือนสมัยสำริดพบโครงกระดูกเด็กอายุประมาณ หกถึงเจ็ด ปีนะครับถูกฝังอยู่ในระดับความลึกประมาณ ห้าสิบเจ็ด เซนติเมตรจากผิวดิน พบลักษณะชิ้นส่วนกะโหลกศีรษะและต้นแขนข้างขวา หันศีรษะไปทางทิศตะวันตกมีชิ้นส่วนภาชนะ ดินเผาตกแต่งด้วยลายเขียนสีแดงวางในตำแหน่งดูคล้ายเหมือนรองใต้ศพ บางส่วนวางไว้บริเวณด้านข้างและลำตัวช่วงล่าง ครับนี่การฝังศพหมายเลขหนึ่งนะครับ การฝังศพหมายเลขสามก็สิแตกต่างกันไปนะครับ ครับที่เป็นภาชนะบรรจุศพเด็กฝังทับบนโครงกระดูกการฝังศพหมายเลขหนึ่งหมายเลขสามนะครับสิแตกต่างกันเด้อครับ เพราะว่าความเชื่อนะครับแต่ละแต่ละยุคสิบ่คือกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเคนดงนาหว้าอยู่ที่วัดชัยมงคลบ้านดอนธงชัยนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็เป็นแหล่งโบราณคดีในยุคบ้านเชียงนะครับ ก็เป็นยุคอดีตโบราณ สองสามพัน ปีมาแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเคนดงนาหว้าสิพาท่านผู้ชมมาสำรวจนะครับ พาท่านผู้ชมมาเบิ่ง ว่าการทำพิธีศพในยุคโบราณเป็นเฮ็ดแนวใดก็ขอเชิญติดตาม ครับตอนนี้เคนดงนาหว้าอยู่ที่ วัดชัยมงคลบ้านดอนธงชัยอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ครับที่ท่านเห็นนี่ก็เป็น หลุมพิธีกรรมฝังศพในยุคโบราณนะครับ ยุคเดียวกับบ้านเชียงพุ่นนะครับ ก็ทั้งเบิดมีอยู่ห้าจุดนะครับ ซึ่ง จุดที่ผมยืนอยู่นี่ก็เป็นจุดที่ห้าจุดสุดท้ายนะครับ จุดที่ห้านะครับจุดที่หนึ่งก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับตามทางนะครับ ครับจุดที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้านะครับ ครับความเชื่อในการทำพิธีศพในยุคโบราณก็ สิแตกต่างจากยุคปัจจุบันเพราะว่ายุคยุคแต่ก่อนนะครับ เพิ่นสิบ่มีเงินมีคำนะครับ เพิ่นสิใช้พวก หม้อพวกไหนี่นะครับเป็นเป็นตัวชี้วัดว่า ผู้ใดมีฐานะแบบใดนะครับถ้ามีไหมีหม้อหลายๆนี่ก็ถือว่า มีฐานะนะครับ ดังที่ท่านเห็นในในหลุมฝังศพแต่ละแต่ละท่านแต่ละบุคคลที่ เสียชีวิตลงไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เคนดงนาว่าก็ขอขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เคนดงนาว่าด้วยนะครับขอบคุณมากครับ